สวัสดีครับ สวัสดีครับนะโอ้คิดถึงพี่ๆทุกคนนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับนะกลับจากกาฬสินธุ์แล้วนะครับนะเดี๋ยว อี พี นี้ครับนะก่อนจะไปอ่า อี พี ที่ผมบอกว่าจะมาเปิดจองแต่ไม่ต้องแล้วพี่นะไม่ต้องเปิดจองแล้วเดี๋ยวมาเปิดให้เช่าบูชาเลยพี่นะเพราะไม่มีเวลาลงเลยพี่ไม่มีเวลาเปิดใบจองแล้วเนาะเดี๋ยวมาเช่าบูชาเลยพี่นะไหมผม บวกไม่ไม่แพงพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันพี่ อี พี ตอนเย็นนะว่าพี่มีได้ร้อยกว่ารุ่นนะพี่นะมีคนเหมาไปแล้วอีกอ่าห้าสิบหกสิบรุ่นแล้วตอนนี้เหลือร้อยรุ่นพี่นะลังไม่ใหม่เลยพี่นะครับลังไม่ใหม่เลยนะครับเดี๋ยวมา อี พี นี้ก่อนพี่นะเป็นพระสมเด็จครับ เป็นอ่าแจกฐานนะพี่นะผมก็เช่าต่อชาวบ้านมาทีนะฮะแท้จากวัดเลยนะพี่ นี่นะพี่นะ นี่ คือผมเนี่ย ไปปิดมานี่โอห้าร้อยพี่นะใช่ชาวบ้านโอห้าร้อยนะพี่ นะครับ ก่อนจะได้มาพี่โอ้โหบอกเลยว่าพี่ สุดจัดเนี่ยพี่นะนี่คือเกจิที่ร่วมพุทธาภิเษกนะครับนะอย่างนี้พี่หลวงปู่โสภานะครับพระครูสุริยันครับแล้วก็อ่าพระอาจารย์ต้อมครับนะหลวงปู่เก้งนะครับนี่ครับ หลวงปู่อุดมทรัพย์พี่นะครับแล้วก็พระอาจารย์เด่นดวงหลวงปู่หลายหลวงพ่อเกษมนะฮะหลวงพ่อสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ หลวงปู่หลวงปู่แก้วครับนะพระอาจารย์ธรรมดล หลวงพ่อ สมัย นี่ฮะ พระอาจารย์เด่นโชคนี่ฮะหลวงพ่อหนุนโอ้โหบอกเลยหลายกันนี่พี่ประมาณนี้พี่นะเป็นพระสมเด็จนะครับ นะผมนะเปิดวันนี้พี่องค์ละแปดร้อยนะพี่นะเพราะได้มาห้าหกร้อยพี่นะบางองค์ก็โอ้โหบางคน คนดูทีครับเนี่ยพี่ที่ดูนะ มีเซียนรอเนี่ยพี่นะออกมานี่เซียนรอซื้อเลยนะพี่นะบอกเลยว่าวัดรุ่นนี้วัดแตกจริงพี่นะครับระดับหลายเกจิพี่นะครับนะหลายเกจิคณาจารย์นะครับ มาองค์ละแปดร้อยนะพี่นะครับปิดก่อนได้ก่อนนะครับมีแค่นี้เท่านั้นนะพี่นะแท้จากวัดนะพี่นะของปู่มหาศิลานะครับแท้จากวัดในการตีแท้ครับแน่นอน นี่นะพี่นะองค์นี้พี่ได้ค้นเบอร์สามสองศูนย์แปดพี่ นี่ครับสวยๆอย่างเงี้ยนะ สามสองศูนย์แปดนะครับ เนี่ยพี่ดูความสวยนะครับ นี่ด้านหลังครับมีตาวัดแน่นอนครับเนี่ยต่อพิเศษนะครับพี่ นี่ฮะมีโค้ดนะฮะ เนี่ยพี่ดูแล้วกันคมครับนะการันตีแท้จากวัดนะครับไปกับมือพี่ไปกับมือ นี่พี่บรรยากาศคนนี่นะ ไปกับมือพี่ครับไปกับมือใต้ผมคลิปผมลงไว้เลย นะครับไปกับมือหรือว่าหารูปเพิ่มเติมให้พี่ คนเยอะจริงๆพี่นี่นี่ฮะคนเยอะจริงๆนะครับ นี่ฮะ นี่พี่ นี่ฮะ คนเยอะจริงๆพี่หน้าวัดในวันนี้ฮะ นี่องค์แรกนะพี่องค์ที่หนึ่งนะครับสามสองศูนย์แปดนะครับถูกใจพี่จำเลขโค้ดไว้นะพี่นี่องค์ที่สองครับ องค์ที่สองหมายเลขโค้ดสามสามศูนย์ศูนย์ครับ นะครับองค์ที่สองสามสามศูนย์ศูนย์ครับหมายเลขโค้ดนะครับ นี่ฮะ สมเด็จวัดแตกครับ อ่าชื่อรุ่นน่าชื่อรุ่นหนุนดวงนะพี่นะเดี๋ยวผมดูชื่อรุ่นให้นะครับนะแป๊บนะพี่นะ เดี๋ยวผมเช็คให้แป๊บนะครับน่าจะชื่อรุ่นหนุนดวงครับ วันนั้นมีเสกหลายเกอ่าหลาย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 รุ่นพี่หลายรุ่นเลยนะครับแต่ยอดยังไม่ได้ออกนะครับมีทั้งเสกนำเลิกแล้วก็เสกต่างๆพี่นะ นี่ครับหมายเลขสองเลขโค้ดทับสามศูนย์พี่ต่อไปรายการที่สามพี่รายการที่สามองค์นี้นะครับนะผมจะให้ดูช้าพี่ถ้าพี่ชอบองค์ไหนก็ปิดเข้ามาได้นะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ ผมให้ดูรอบๆพี่นะชอบองค์ไหนลองเลือกดูนะครับ อ๋อชื่อรุ่นหนุนดวงพี่นะรุ่นนี้สมเด็จพระผงเก้าชั้นพี่รุ่นหนุนหนุนดวงครับ อ่า นี่ฮะเนื้อแตกรายงานนะพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยฮะ ตรงนี้จะมีตอกโค้ดนะพี่นะตอกโค้ดเลยรุ่นนี้ตอกโค้ดนะฮะ นี่ฮะองค์ที่สองนะครับเอ้ยองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามหมายเลขโค้ดสามหนึ่งหกแปดนะครับ องค์ที่สี่ครับ องค์ที่สี่เลขโค้ด number สามหนึ่งศูนย์แปดครับ องค์ที่สี่เลขโค้ด number สามศูนย์หนึ่งแปดครับนะสามศูนย์หนึ่งแปดนะพี่นะ นี่ฮะลองดูนะพี่ชอบองค์ไหนนะ องค์ละแปดร้อยพี่การันตีแท้จากวัดนะครับ แท้จากวัดเลยการันตีตลอดชีพพี่นะฮะ นี่นะฮะ องค์ที่สี่นะพี่นะองค์ที่สี่นะ ต่อมาองค์ที่ห้าครับ องค์ <coughs> องค์ที่ห้าครับ นี่ฮะเลขโค้ด number สามศูนย์เจ็ดสี่ครับ เลขโค้ด number สามศูนย์เจ็ดสี่ครับพี่ๆนะฮะ ฮะนะตอกพิเศษนะพี่นะ มีไว้พี่นะครับมีไว้นะแจกแค่แจกแค่ห้าร้อยองค์นะพี่ในวัดนะแจกทางแค่ห้าร้อยองค์นะพี่รายการนี้นะ นี่ฮะ ต่อไปหมายเลขหกรายการสุดท้ายครับ เลขคนเบอร์สามสองสี่หนึ่งครับ เลขคนเบอร์สามสองสี่หนึ่งครับพี่นะ ถูกใจองค์ไหนโทรมาปิดได้ปิดก่อนนะครับพี่ๆนะมีแค่ แปดองค์นะพี่องค์ละแปดร้อยนะแท้นะพี่นะแท้จากวัดนะครับ นะไม่ใช่เอามั่วมาพี่นะแท้จากวัดนะพี่นะมีมามีมาแค่หกองค์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็รายการท้ายครับรายการนี้ผมได้มาแค่องค์เดียว จากวัดเหมือนกันนะครับนะจากวัดเหมือนกันนะครับนะ นี่ฮะอีกหนึ่งรุ่นที่ร่วมพุทธาภิเษกครับแต่ผมไม่ได้มาเลยนะครับ แย่งไม่ทันเซียนเขาครับนะ ผมไม่ทันนี่ฮะ รุ่นนี้ครับนี่ครับเป็นรุ่นเหนือดวงนะครับ แต่เป็นพิมพ์อ่า พระพรหมนะฮะนี่เป็นพิมพ์พระพรหมนะครับ นี่ฮะ นี่เนี่ยฮะวัดจัดสร้างนะพี่นะดูดิพี่วัดโพธิสะอาดนะฮะแก่แปะนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมสร้างนะครับแจ้งนะพี่ว่าเป็นของแท้จากวัดแน่นอน วัดสร้างพี่ แต่ละครั้งที่ผมได้มาองค์เดียว นะครับ ส่วนรายการพระเหรียญพี่เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ พระเหรียญนั้นผมจองมานะผมจองมาแต่ส่วนนี้เป็นการแจกหน้าวัดนะครับก็ซื้อจากชาวบ้านมาทีนะมาแบ่งพี่น้องกันแท้จากวัดนะครับ ไม่ได้มีมาง่ายนะพี่นะครับ อ่ารายการนี้นะหกร้อยพี่นะครับหกร้อยนะครับ นี่ฮะหกร้อยนะพี่นะ พี่สลังครับรุ่นเหนือดวงนะครับ มีมาองค์เดียวนะครับพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับ นะฮะมีมาองค์เดียวนะพี่นะ อ่า นะสำหรับ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆนะครับชอบองค์ไหนพี่รีบโทรมาครับแอร์ ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรที่ขึ้นไว้เลยพี่ ด่วนๆเลยนะครับ นะการันตีแท้จากวัดนะพี่นะครับ นะวันนี้ก็ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันพระเหรียญนะพี่พระเหรียญก็มีมีเยอะอยู่ครับลังนึงครับ กับการจองเนื้อเงินย่อยๆอีกนิดนึงนะพี่นะอ่าอย่างไงก็ฝากติดตามด้วยพี่ฝากอุดหนุนกันด้วยพี่นะไปถึงผมไปถึงวัดมาแบ่งพี่น้องกันเลยนะครับนะรอบนี้อย่างไงฝากขอบคุณพี่น้องท่านติดตามด้วยครับนะสมเด็จชอบตรงไหนพี่รีบโทรมาได้เลยนะครับ